เราก็กลับมาคุยกันต่อ อ้าววันนี้บอกวันที่ก่อนวันที่ 21 ตรงกับวันจันทร์เมษายน 2568 เรามาคุยกันเรื่องของตึกสตง.เมื่อประมาณสัก15 วันนะมีคนพยายาม ที่จะบอกผมแล้วก็พยายามที่จะ ขยัดขยอให้ได้ว่า คนก้อยเอ้ยนี่มันไม่ได้เป็นเรื่องของ ธรรมะไม่ได้เรื่องของศีลธรรมจริยธรรมไอ้นี่มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ เป็นไง ธรรมชาติจริงเหรอ ธรรมชาติแกล้งคนตายทั้งหลายคนหนู บ้าเพราะว่าธรรมชาตินี่อยู่ในหน้าตาอยู่พื้นที่ แล้วเคยที่บอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับธรรมะ เรื่องนี้ผมบอกแล้ว ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องธรรมะล้วนๆเลย ธรรมะคือคนที่ไม่มีคุณธรรมไม่มีศีลธรรมไม่มีจริยธรรม คนที่หวังแต่จะได้หวังแต่จะกอบโกย ส่วนคนอื่นจะเป็นจะตายจะลำบากจะยากเข็ญยังไงมันก็ไม่รู้สึกรู้สาพวกนี้ พวกนี้มันไม่ใช่ขาดคุณธรรมอย่างเดียวนะ พวกนี้ใจสกปรก พวกนี้ใจหยาบช้าสามาน พวกแบบนี้แหละขอให้ตกนรกกันให้ตายกันให้หมดบ้าง นะ มันไม่ได้คิดเลย ว่าที่ไอ้ตึกถล่มนะ มันจะถล่มเวลาไหน ไอ้ที่โหรทำนายที่หมอทำนายกันน่ะ ทำนายอะไรก็ไม่รู้ คนงานตายเท่าไหร่ทำไมไม่ทายไม่ทำนายให้ถูกต้องล่ะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตึกนี้ ไอ้พวกสตง.หรือว่าพวกที่รับ บริษัทที่รับมาทำอ่ะ มันกินงบประมาณกันเหลือเท่านี้ทำไมไม่บอกกันให้หมดเลยอ่ะ โหรหมอ ทั้งหลายที่ว่าทำเกี่ยวกับเรื่องร่างทรงเกี่ยวกับเรื่องหมอโหรอะไรเหล่านี้เป็นต้น ยังมา บอกผมยังมาแย้งผม ว่าผมเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรอ้าว ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรจริงแหละเพราะผมไม่รู้ว่าเขาสร้างงบประมาณเท่าไหร่ตอนแรก แต่ตอนนี้มันออกมาแล้ว งบประมาณที่สร้างตึกสตง.มา 2,000 กว่าล้านบาท แล้วทีนี้ บริษัทที่รับเหมาบริษัทแรก รับปั๊บแล้วก็ไปต่อให้อีกบริษัทหนึ่งเป็นสอง พอไปต่อให้อีกบริษัทหนึ่งเป็นสามไปต่ออีกครับเป็นสี่ ไปต่อรับเหมาผู้ที่ห้า จึงจะได้ลงมือทำ ตึกนี้ แล้วคิดดูกว่าจะผ่านที่หนึ่งกินไปเท่าไหร่ขั้นที่สองกินไปเท่าไหร่ขั้นที่สามกินไปเท่าไหร่กินไปที่สี่กินไปเท่าไหร่ กว่าจะได้ทำจริงๆมาขั้นที่ห้าและขั้นที่ห้าเนี่ยก็รับงานมาทำเนี่ย จากงบ 2,000 กว่าล้านบาทเหลือ500 ล้านบาทและมันไม่พังและมันจะอยู่แต่เปรตแต่โหงไรหรอ คอยเอาเหล็กอย่างดีอย่างขนาดดีดูแต่เปรตพวกนี้ไปเอาเหล็กขนาดน้อยก็ไม่รู้ นี่แหละ ยังมาบอกแล้วว่าธรรมะไม่สำคัญธรรมะไม่สำคัญบี้แหละเอาได้สำคัญเนาะ เพื่อคนที่เชื่อโหรเชื่อไอ้หมอดูเชื่อร่างทรงเชื่อไร เชื่อไปตามผมไม่ได้ว่าไรนั่นเรื่องของเตือน ผมไม่เกี่ยวเชื่อไปเลย อย่าว่าแต่พวกคนเลยพวกท่านเลยพี่น้องผมก็เหมือนกันแหละ เอาจ้ะตัดได้พี่น้องเฮ้ยแหละ ท่านเรือนักมาที่ตำรือไหม ผมก็บอกแล้วว่านั่นปันนั้นแล้วไม่ได้เกิดปันนี้ปันนี้นะ นี่แหละเรื่องไอ้ตึกซอตองอเนี่ยรู้กันแล้วหรือยังนะครับ ท่านที่แย้งผมมาเหลือเกินแย้งกันจริงๆรู้ไหมว่า พอตอนที่จะสร้างจริงอ่ะงบ 2,000 กว่าล้านมันเหลือเท่าไหร่ เหลือ500 ล้านและตึก500 ล้าน30 กว่าชั้นอย่างเงี้ย และบนสุดคุณรู้ไหมบนสุดนั้นมีที่จอดเครื่องบินนะมีที่จอดเฮลิคอปเตอร์ด้วย แล้วของไอ้เฟอร์นิเจอร์ในตึกนั้นน่ะ มันราคามันไม่ใช่คลอกแคลกนะ ราคาไม่ได้คลอกแคลก ราคา แบบเกรด A บวกทั้งนั้น แล้วจะอะไรนักหนาแล้วครับ ไอ้ตึกสตง.เนี่ยคือจริงๆแล้วคณะทำงานเนี่ย เขาเป็นผู้ตรวจเงิน นะเวลาองค์กรของรัฐจะทำอะไรเนี่ย พยายามต้องตรวจสอบองค์กรอื่นนะตรวจสอบองค์กรนี้ตรวจสอบองค์กรนั้น นั่นแหละแต่ตรวจสอบเสร็จแล้วก็ พอเงินใต้โต๊ะมาก็ไม่เป็นปัญหาก็สร้างไปเถอะ พอสุดท้ายแล้วเป็นไง มัวแต่ไปตรวจสอบคนอื่นมัวแต่ไปตรวจสอบคนอื่น อ้าวทีนี้ของตัวเองอะ แผลมันเวอะหวะไปซะหมด แผลทั้งตัวเลยอย่างนี้จะทำอย่างไรล่ะ นั่นแหละ ก็ผมบอกแล้ว ประเทศไทยนับถือศาสนาพุทธไม่รู้จะมีศาสดาพระพุทธเจ้าไว้ทำไมถ้าไม่ทำตามกันน่ะ มันอย่าให้หมดประเทศเลยนะครับ อย่าให้พุทธหมดประเทศเลยให้เหลือบ้างสักนิดสักหุยจ้ะเข้าใจไหม ให้เหลือสักหน่อยสิ ไอ้ทุกวันนี้บางคนพุทธ 95% ของประเทศไทยบ้าบออะไรก็ไม่รู้ พุทธ 95% ยังไงอะมองยังไงคุณเอาอะไรมาวัดสถิติเอาบัตรประชาชนเหรอ เอาทางราชการที่นับบัตรจากประชาชนว่าคน 95% น่ะหรือว่า 99% น่ะเป็นพุทธน่ะ บ้าแล้ว พุทธอะไรอ่ะพุทธแต่ในบัตรประชาชน แต่พอการกระทำถึงพราหมณ์ทั้งนั้น เป็นศาสนาพราหมณ์เป็นศาสนาที่เกี่ยวกับเรื่องของมัน อะไรเป็นศาสนาที่มันไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีตัวไม่มีตนไม่รู้ใครรับผิดชอบ ศาสดาก็ไม่มี มีแหละมีอาจารย์มี ตำนานมี นะไอ้ศาสนานี้ศาสนาพราหมณ์เราก็ไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่ว่าศาสนาพุทธ มันได้อะถ้าปฏิบัติแล้วอะ นี่ถ้าคุณธรรมที่คนที่ปฏิบัติธรรมะของพระพุทธเจ้านะ ถ้าไปมีงบประมาณ 2,000 กว่าล้านบาทเนี่ย แล้วก็ทำไปแต่ 2,000 กว่าล้าน หักกำไรได้บ้างแหละ นะได้แน่นอน แล้วได้เป็นร้อยร้อยล้านด้วยกำไรอ่ะไม่จะได้นิดๆหน่อยๆนะแต่คนไม่มีคนไม่พอนี่ รวยแล้วก็อยากจะรวยจากและคนจะไป ทำให้คนจนลำบากอ่ะนี่เงินภาษีของพวกเราพวกจนๆทั้งนั้นแหละส่วนมากเพราะว่าคนไทยเนี่ยประเทศที่ยังยากจนอยู่ไม่ได้พัฒนาอะไรเลย พัฒนาอะไรประเทศไทยกำลังประเทศที่เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาตั้งแต่ผมอยู่ป.4 ดู บ้าแล้วนี่เป็นแถวผม66 ปีแล้ว ยังกำลังพัฒนาอยู่วันแล้วไม่รู้พัฒนาอะไรนักหน้า ชีวิตของคนเนี่ย ยิ่งคนมากบดสมอง ความคิดยิ่งต่ำลง เลยธรรมะ เลยไปใส่เกี่ยวกับเรื่องคนแก่เพ ไอ้ไรพอแก่ตั้งต่อข้าวธรรมะบ้าแล้ว ข้าวธรรมะข้าวตอนนี้แหละตอนที่เรา เริ่มเป็นเด็กพอรู้เรื่องราวแล้ว เราก็ต้องพยายามฝึกหัดศึกษาให้ได้ธรรมะ ไม่ใช่อะไรหรอกธรรมะที่ผมพูดเนี่ยคือศีลธรรมจริยธรรม นะถ้าเราทำได้แล้วมันดีต่อเรานั่นแหละ และผมติดไปและผมติดไหนตึงไปทำขี้แมวทำไรอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ ธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็สอนให้คนเป็นคนที่มีความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จในการในงาน แล้วก็ยืนยงคงกระพันอยู่ได้ แต่นี่พวกที่ว่าเที่ยวไอ้พะเนี้ย เที่ยวไอ้กินของชาวบ้านนะชาวบ้านนุ้ยตายแล้วเสียภาษีทุกวันทุกเดือนทุกปีตายห้องแล้วซื้อแล้วซื้อแล้วเสียภาษีตายแล้ว แล้วถึงภาษีของชาวบ้านได้71 ว่าล้านคนเนี่ยคิดตอนแรกเดือนเท่าใด แกโม่สู้เอาไปเท่าใด ถึงโม่สู้เอาไปทำไรกันนักหน้าเล่า เอามาสร้างบ้านเมืองเอามาสร้างไอ้ศิลปะที่มันดูแล้วมันทำให้มันดูดีให้ได้ไม่จะทำแล้วไหวพัง แล้วขายบัตรที่ทั่วประเทศเลยวันนี้ผมมีเลขตายคิดเลขตายดีว่าแล้วไม่รู้อะไร ไปเชื่ออะไรไม่นี่ได้รู้แล้วแหละ ไอ้คนที่ว่าผมอะ เรื่องธรรมชาติธรรมชาติผมก็ว่าไม่ใช่เที่ยงที่ ธรรมชาติก็ธรรมชาติผมก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่เรื่องใหญ่มันคือเรื่องของคอร์รัปชัน คอร์รัปชันล้วนๆ 2,100 กว่าล้านบาทเหลือ500 ล้านบาท และมันจะเรื่อทำขี้มูขี้แมวเลยเหรอ บ้าเลยเว้ย ทำกันแบบนี้แหละแค่ประเทศไทยเราอยู่ตรงนี้พอเลยอย่าฮอกกันตัวอย่าฮอกตัวเองกันนักแต่ว่าประเทศไทยกำลังพัฒนาอย่าขี้ฮอกตัวเองนะ ไม่ต้องขี้ฮอกนี่อะไรทำอะไรแกไม่จริงก็จริงอะไรแกไม่จริงก็คือไม่จริงนะ ทำแบบนี้ตายแหละพี่น้อง ชาวบ้านตายหมดนี่นักการเมืองนักการแม้กันเหมือนกันแหละ เชื่อได้ไม่ใครจะได้นี่ครับ แลกต่างเพศแลกไว้ด้วยรู้ไอ้แลกไว้เมื่อกับเราได้เดินบนฟ้าเลยก็มันแลกกันเราบายใจ สุดท้ายแล้วมันทำไรกันไม่รู้ นะไม่ใช่ว่ารัฐบาลนี่ว่าการเมืองตุกกุลตุกผักตุกเกตตุกได้ต่างเพว่ากันเมารวมเลยนี่กันนักการเมืองแล้ว ส่วนใหญ่เชื่อไม่ค่อยได้นี่แลกกันตรงๆแล้วเชื่อได้หรือพอซื้อกันทั้งประเทศ กันซื้อกันทั้งประเทศมันก็ไปกินกันทั้งประเทศแล้วมันที่เหลือเลยประเทศ มันก็หยัดกันหมดแล้ววะ บางคนจังหวัดได้ไม่รู้อะ บอกว่านี่ จังหวัดนี้ก็ซื้อจังหวัดนั้นก็ซื้อถือเที่ยกันทั้งเพ แต่ไม่ จับกันไม่ได้เอ้า บ้าเลยเว้ยกระตับปนัน น่าเรื่องนั้นเรื่องตึกสตงคนแก่แย่งผมคนแก่นั้นผม ตึงเข้าใจไม่เข้าใจก็ไม่รู้นะไอ้เรื่องนี้มันเกี่ยวกับคนอุบาท คนขาดจริยธรรมศีลธรรม ไม่ใช่คนพุทธแน่นอนแหละ เป็นคนไทยแต่บัตรพวกนั้นนั่นคือบัตรประชาชนคนไทยนับถือศาสนาพุทธนั่นแหละ แต่มันไม่ใช่นับถือศาสนาพุทธจริงเมื่อกันในบัตรประชาชน พวกนี้มันเอาอย่างเดียวครับนี่คือพวกฉลาด พวกฉลาดที่เอาแต่ได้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 อย่างเดียวมันไม่ต้นเคยที่เป็นเคยที่ตายเคยที่พ่ายเคยที่ตายห้อง พวกนี้ให้กูได้นี่ให้เมียกูบายให้ลูกกูบายให้ลูกกูไปอยู่เมืองนอกเรียนนายมันร้อยไปเลยมึงฉายตาไปเลยเนื้อลูกก็มึงฉายไปเลยรู้ว่ามึงดอนไปเลยเมื่อเดี๋ยวเมื่อกี่วันไหมเนี่ย นี่ดูก้าวลูกนายกอบตนายกร้อยนายกเทศบาลเรา แกขับรถไปจนเพื่อนแตกนิดนึง ผู้แตกเพื่อนแตกพวกก็มาก็จำได้ไหม แต่ว่าแน่ๆคือ น้องเคยเห็นแหละ ไปทำรถกล้องคนป้าก็คนลงอะ ที่ให้ และอย่างพันนู้นพันนี้แล้วนี่แหละมันแม่สมัครต่อท่อนี่ และพอเป็นนายกเทศมนตรีนู่นแล้วนู่นก็เป็นหนึ่งประธานาธิบดีเขายังเสี้ยวลังอยู่เลยนู่น เมื่อที่ก้อนแก เอาเลี่ยนแค่ระดับนายกรัฐมนตรี พิษเดียวก็ยังหลุดก็ยังฆ่าตัวตายเลยสิ่งนี้โม่เรานักการเมืองของไทยเคยเห็นเคยมั่งแกว่าพิษถึงไปฆ่าตัวตายพิษถึงยอมรับพิษก้าวร่างมีไม้หรอไม่ได้ไม่เห็นคนที่ แต่ไม่เคยเห็นคนละที่ แม่เฮ้ยแม่เชื่อจ้ะ มันอยู่แบบนี้แหละคือพวกผีก็คือผี พวกคนดีก็คนดี มันไปอยู่แบบนั้นนั่นแหละครับ คนดีได้เป็นคนดีนี่ถ้าเป็นคนผีเป็นลำบาก เพราะเขาติดใส่ก็มาทางนี้ดีแต่แล้วพวกที่มีคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมเนี่ยเวลาเขาไปทำเรื่องเปรตๆเรื่องบ้าๆเรื่องทำให้คนชาวบ้านลำบากเนี่ยเขาก็ไม่กล้าทำ เพราะเขาทำไม่ได้เขาไม่นัดเรื่องแบบนั้นนะ แต่พวกกับพี่ๆเนี่ย ไม่ต้องได้จะได้ทำมันทำโดยสัญชาตญาณของมันเองพวกนี้ มันคิดว่ามันได้ลูกเมียบายแหละกูได้เป็นนี่ วันนี้แหละเอาไรอ่ะ นึกถึงคนอื่นมั่งไม่ใช่มีแต่ครอบครัวเติ้นครอบครัวเดียว นู่นไปแล้วนู่น พี่น้องเขาตายคิดว่ามันบายอยู่พี่น้องตายแล้วเขาบายกันเลย ตามทีเขาได้แสนสองแสนไม่รู้ว่า แต่ตามทีว่าเวลาเขาตาย เวลานู่นพวกชาวบ้านพวกพี่น้องก็ชาวบ้านตายดิ คนเน้นน้ำตาเขาไหม คนเหล่าไอ้พี่น้องเติ้นตายกันแบบตึกตึกอยู่เนี่ยนี่สมมตินะสมมตินะสมมตินะ ถ้าตึกนี้อย่าถล่มก่อนหน้านี้นะให้พวกซ่อต่องอเข้าไปทำงานให้เรียบร้อยก่อนนะ แล้วมันถึงถล่มแล้วมันจึงจะรู้สึกรู้ท่า นี่ก็แม่เอ้ยธรรมชาติของบ่าวนั่นแหละ เสื้อหมอว่าธรรมชาติชัดเจน บอกไม่ใช่ ธรรมชาติชัดเจนหรือ เห็นเนี่ยบอกแล้วไม่เชื่อ นี่ถ้าพี่น้องมันตายนะ ถ้าตึกถล่มปะนี้นะ แล้วมันที่ตายแรงไปกันพนันเลยครับ เรื่องนี้มาวางนี้เหลาแล้ว บ้ากันหรือผ้าหรือโค้งแกพวกโอนเอามาค่ายโอนเอามาทำนายหมอดูร่างจงสินเซ่เลยเนี่ยค่ายกันมูมาต่างประเทศแล้วครับ สำนักนูค่ายนี่สำนักนี่ค่ายโน้น โหนนี่ค่ายนั้นหมอนี่ทายนูค่ายกันมัวหมดแล้วค่ายแค่กับห้างแล้ว และนี่ถ้าไปศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ แล้วคนไม่ต้องสื่อเลยนี่ครับมีมือสองมือที่ใสสะอาดหัวใจที่มันสะอาดแล้วไหว้ไม่ต้องไหว้ได้ก็ได้ไหว้ไปตรงๆแบบนั้นแหละ แบบนี้ครับ ไหว้บอกไหว้ถึงอธิษฐานแล้วถึงพออธิษฐานถึงการเราทำ สมมติเราว่าขอให้เราได้เรียนเก่ง ขอให้เราได้มีความรู้และรวยเยอะแต่ถึงเราก็ศึกษาไปได้ อธิษฐานถึงเราก็ศึกษาในสิ่งที่เราอธิษฐานนั้น แล้วก็ฝึกแล้วก็ทำให้มันจำชองกัน ให้มันรู้จริงในงานแกเราทำ มันก็ได้เงินนี่ แล้วไม่ใช่ว่าบางคน มีปัญหาโน้นมีปัญหานี้ปัญหาเยอะแยะแต่หมด ทำได้ไม่ถูก ไปหาเจ้าสำนักนู้นมั่งไปหาหมอดูนี่มั่งไปหาโหรมั่งไปหาจินแซ่มั่ง แล้วไปหาทำไรแล้ว ก็กินไม่มีตังอยู่แล้วเนี่ยเป็นปัญหานักก็คือตังไม่ก็มีอยู่แล้วเป็นหนี้อยู่แล้ว แล้วพอไปหาฝ่ายโน้นกับฝ่ายโน้นเขาไม่ได้เป็นไร แต่เมื่อคุณไปหาเขาก็ต้องรับบริการแหละ ไปว่าหมอไปว่าโหรไปว่าอาจารย์ร่างทรงพวกนู้นไม่ได้ นั่นอาชีพของเขา เราไปว่าไม่ได้ ไม่ที่ทำหรือนี่กันคุณไม่รู้จักฝึกศึกษาธรรมะเกิดมาทั้งชีวิตลองแลที่ว่าวิชาธรรมะมันจะทำให้เราตายไหม ผมมาวิชาธรรมะนี่มันไม่ได้ตายนี่ครับ ที่มันตายมันตายเพราะส่วนมากไม่มีธรรมะนั่นแหละ นี่พูดเรื่องตายก็ไม่ใช่ธรรมชาตินะไอ้เรื่องธรรมชาติทุกคนตายแน่แหละ แต่ว่าแกตายแบบไม่เคยดูเรื่องเลย นี่ไปซื้อนะเอาก็มีปัญหาด้วยไปซื้อผ้าไปซื้อของเกี่ยวคนหมอดูทำนายแค่สับจ้าสำนักก็ใกล้ไปซื้อเลย ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรไปซื้อเลยครับ เขาก็บริการพร้อม และเขาก็ไม่ได้ผิดอะไร กฎหมายเขาไม่ผิด โหรซินแสหมอดูร่างทรงเจ้าทรงทรงผีเนี่ย เขาไม่ได้ผิดอะไร แล้วใครๆก็ไปห้ามให้เขาไม่ทำไม่ได้เขาต้องทำเพราะอาชีพของเขา อย่าว่าแต่ผมอย่าว่าแต่คุณอย่าว่าแต่ท่านอย่าว่าแต่เธออย่าว่าแต่นู่นอย่าว่าแต่นั่น พระพุทธเจ้าก็ไปห้ามเขาไม่ให้ทำก็ห้ามไม่ได้ มันเป็นอาชีพของเขา และแมงเม่าเข้าเป็นกองไฟเองจะทำอย่างไรอ่ะ กันแมงเม่าเข้าไปเป็นในกองไฟเองไฟมันติดดีพื้อ บ้าเลยเว้ย กองไฟนี่ไฟฟ้าอยู่ปะนี่รถไฟฟ้านี่อ๋ออยู่ปะนี่ ตึงพอแมงเม่าไม่กล้ากองไฟตึงไฟฟ้าเพื่อรถไฟฟ้านี่ โหลดนี่เหรอไฟฟ้านี่โหลดนี่ได้ไหม ไฟฟ้ามันก็โหลดนี่ไม่ได้เลย มันจำเป็นเลยไม่ได้ทำพรือ ผมก็ไม่ได้แลกพรือเหมือนกัน ถ้าคนไม่หลอกนึกจ้าธรรมะเล็กๆน้อยๆนะ ไปทุกข์อยู่นั่นแหละ แต่ถึงถ้าไปทุกข์แล้วไปซื้อไอ้ก้องกองหม้อดูก้องกองโหนก้องกองไอ้จินแซ่ก้องกองไอ้หม้อ ก้องร่างตรงกันซื้อแล้วถึงมันบาดใจก็เต้นไปซื้อนะ เอาให้บาดใจดูก็ผมต้องไปซื้อหลายคนแล้ว รู้ก้าว่าซื้อผ้า แต่ว่าผ้าพื้น2,000 บาทหนักก็เฮ้อลงก็เฮ้อวะ ฮ่าได้มาช่วยอย่างแรงเอาแต่ก็ไม่ใช่ใครว่าเลยนี่ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร พี่น้องใครพี่น้องใคร คิดว่าทำอย่างนั้นแล้วสบายก็ทำไม่ได้ ไม่ได้ผิดอะไรเลยคนซื้อก็ไม่ได้ผิด และคนขายก็ไม่ได้ผิดด้วย หมอดูโหรร่างทรงซินแสต่างๆที่เขาดูให้เขาก็ไม่ผิด ก็เหมือนที่ผมบอกแล้วคนเข้าไปหาเขาเองใจเขาไล่คุณไม่ได้หรอกเขาไม่ไล่หรอก ใช่ไหมอ่ะ ไอเราไปโทษหมอดูเราไปโทษโหรเราไปโทษซินแสไปโทษร่างทรงโทษไม่ได้ แล้วมันชอบวิ่งเข้าไปหาไฟเองโทษใครโทษแมงเม่าอย่างนั้น ใช่ไหม แทนที่ เราน่าจะไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของศีลห้าเล็กๆน้อยๆเนี่ย ปฏิบัติศีลได้สักข้อหนึ่งฝึกหัดเอานี่ ฝึกหัดแต่ว่าลองปฏิบัติศีลแล้วแต่ก่อนที่ จะได้ไม่ต้องไปเสียตังขานูกานี่กาโหนกาหมอดูกาได้เหล่ามันต้องเสียหลายตังค์มันต้องเสียเงินหลายบาท เอาแต่ถ้าไม่เชื่อกันมีตังก็เอาแต่ผมไม่ใช่ว่าด้วยที่ไม่ใช่ต่างผมต่างตึนหนู เอาครับผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก ก็บอกไว้แค่นี้แหละ ว่าถ้าใครนะ ปฏิบัติธรรมเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติ ไปทีละขั้นทีละขั้นไม่ต้องรีบ และพอได้แล้วคนจะรู้ว่าอ๋อธรรมะเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จ มันทำให้เราเกิดความสุขสบายในครอบครัว มันทำให้ ความทุกข์มีน้อยลงมีน้อยลงแต่ความสุข มันจะทำให้ครอบครัวมีความรักมีความสามัคคีกันในผัวเมีย ลูกพ่อแม่ ประชาชนก็ดีกันถ้า เรารู้นะรู้เกี่ยวกับเรื่องของการคำสอนของพระเจ้านะ ประเทศนี้มันไม่ใช่ประเทศกำลังพัฒนาหรอกประเทศนี้พัฒนาไปนานแล้ว ป่านนี้ถนนเป็นเอาทองมาปูนเป็นถนนก็ได้แล้ว ไม่รู้เมื่อก่อนมีใครพูดก็ไม่รู้ นี่จากเชียงใหม่มา ปัตตานีเนี่ยตามหลักแล้ว ประเทศไทยถนนทุกเส้นทุกสาย ไม่ต้องทำกับอะไรหรอกทำกับทองก็ยังได้เลยนะ ถ้าไม่มีคอร์รัปชันกันมากนักอ่ะ มีคนพูดกันนะไม่ใช่มีคนพูดนี่ผมไม่ใช่พูดคนเดียวนะมีคนพูดมาก่อน นี่แหละมันเป็นอย่างนี้แหละพี่น้องเหรอ จะให้ผมทำอย่างไรหรอครับ ผมมีหน้าที่ผมเป็นนักปฏิบัติธรรม ผมก็ออกมาพูดแบบนี้ แต่ผมไม่ได้เจาะจงไปที่ไหนอย่างไรผมพูดไปตรงๆแบบนี้ ชอบไม่ชอบก็ว่ากันไป นะ แต่จะบอกให้รู้ว่าถ้าคุณอยากจะเจริญ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ในทางที่เป็นสัมมาทิฏฐินะ งานที่เป็นสัมงานสัมมาทิฏฐิสัมมาอาชีพที่ถูกต้อง แล้วลงมือทำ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  เดี๋ยวแต่เดี๋ยวผมจะค่อยๆบอกวิธีเรื่อยๆ แต่ที่แน่ๆนะ คุณศึกษาปฏิบัติธรรมไปด้วย แล้วคุณก็ทำกิจกรรมการงานของคุณไปด้วย แล้วคุณจะต้องมี1 2 3 4เดี๋ยวว่ากันเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็พูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ นะ วันนี้ก็เอาแค่นี้ ใครที่ยังไม่ไปซื้อผ้าใครที่ยังไม่ไปซื้อของของหมอของซินแสของโหรก็ไปซื้อซะ บางทีชีวิตจะได้สบายไม่ต้องเจ็บไม่ต้องไข้ไม่ต้องป่วย ซื้อแล้วมีโภคทรัพย์เลยซื้อแล้วรวยเลยซื้อแล้วสบายเลยไปซื้อนะครับไม่จะเป็นไรไม่ผิดอะไรเลยซื้อเลยซื้อเลยครับซื้อเลยผม ที่ผมจะมีเบอร์โทรผมจะบอกให้ก็ไปซื้อเลยเนี่ยไปซื้อนะแต่ไม่ต้องซื้อฝากผมนะ ผมไม่ต้องใช้ผ้าเช็ดหน้าอะไรหรอกผมไม่ต้องเอาผ้าบันคอหรอก ผมเอาหัวใจและมือแหละ นะเท้าทุกอย่างร่างกายทั้งหมดเลยเนี่ย ทำงาน ปฏิบัติธรรมลืมตา ทำกิจการการงานแล้วก็สู้สู้วิริยะ ขยันหมั่นเพียร ใช่ไหมแค่นี้ แต่ว่ามันไม่ใช่ง่ายเหมือนปากพูดต้องปฏิบัติให้ได้ด้วย วันนี้แค่นี้พอละ ไปก่อนแล้วครับพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ